เอ้ย อุ้ยมันนี่คือขบวนจะเล่นน้ำเมีย
อันหมูเจ้าเห็นหยังข่อยก็เย้ย
มันนี่พาน้องมโนราผู้สุดทองมาเล่นน้ำสนอกในเมืองซานโนบาท
จะได้ข่อยคือว่าเปียก
จากเปียกโอเคนาง ละ วันนี้ยายจะอาบน้ำให้โตเด้อ
อย่าหลายใจ
ไป อากาศจังซี่นี่ถ้าเล่นน้ำแล้ว ขึ้นหอดที่แม่เจ๋เนาะเหรอ ขึ้นหอดพ่อ
อันเขาเป็นมโนรากับกินนารีเป็นอย่างเขาคือว่ามีปีกเย้ย
เอากระทอนเล่นน้ำนั่นเอง
เขาถอดปีกเล่นน้ำ
เนีย
มาคือกีปมซุปเขาเด็ดปีกไปแต่
เอื้อยเอื้อยเอื้อย เจ้าลืมถอดปีก
เอามันเป็นปีกกูถือน้ำแล้วตีบันเนี่ย เอาซอยเอามาเถอะมาเถอะมาเถอะ
ปีก โอ้ ปีกจีเนี่ย
ปีก
กูว่าคือหมอยฝรั่งแท้
เอียเอาน้อง
วางจ้าไหนยาย
อุ้ยมันน้อแอด
เออวางจ้าไหนมาโนปูก
ปาน
ข่อยอาบน้ำแล้วใช่มันข่อยซื่นข่อยบานใช่มันข่อยมีแห้งนี่
อันมโนไอมโนชอน เมื่อนี้เขาพาน้องมาเล่นน้ำมาแล้วเขามาฝนงามๆพาน้องฝนงามๆหอเหินเดินอากาศให้คนในสะอ่อนเท่าในเปียง
ลองเบิ่งในทองหน้าที่นี่มันสิมีปูมีหอยแจ็คโตเนาะใหญ่เนาะ
เม
ไปอาจารย์ไปอีกแล้วเพื่อนอีกบัดนี้พาน้องพาเอ้ยทองเบิ่งในหนองในบังในน้ำแม่หน้าที่นี่บวกอันนี้บังอันนี้มีหยังแน่มีหอยมีปูจักโตเอาทองเบิ่งใหญ่เฮาบาดเนี่ย
น พี่น้องเอ๋ย บัดนี้มโนราทั้งเจ็ดได้เล่นน้ำแล้วกะจิฟอนเอ็กฟอนเอ็น มโนราตัวแรกคือมโนราไอ ตัวที่สองคือมโนชน ตัวที่สามคือมโนราเพว่า ตัวที่สี่คือมโนรา ไดโนเสาร์ และตัวต่อไปคือมโนมีผู้ขายืนเบาแบะแบะอยู่นี่มโนปลูกเพกา พี่น้องเอ๋ยณตอนนี้มโนราทั้งเจ็ดก็ได้ป้อนเล่นน้ำ
เจ้าสิลงสร้างตีใหญ่
เหตุการณ์ไม่คาดฝันนั้น
ตัวน้ำที่เฮาบาดเนี่ย
พานบุญก็ได้
เออ
พานบุญได้จ้องมา จ้องมาพานบุญจ้องมาจ้องมาเพื่อที่ได้คล้องมโนรา
เอาเถอะ
ไง น้ำเหมีย เฮ้ย ไอ้ละยังมามีละ
เฮ้ย ยาย
โอ้ยไม่ใช่
เสียงอีหยังมาถึกน้องนี่ยาย
อาจารย์เดี๋ยว
ว้ายมันพูดให้ละบาดเนี่ย
ตายแล้ว
ซอยน้องนะยาย
น้อง
ซอยน้องเนี่ยสุดใหญ่แม่ ซอยน้องนะยาย
ว้าวอย่าใส่มาได้เลย
ซอย ว้าย
เอาน้องขึ้นมา
เอื้อย เอื้อย พาดบุญสมารอแท้
ไอ้หามึ กูเริ่มเมืองตัวละบันไดอ่ะ ข้ายากอยู่
อันพี่ไม่ต้องจับนางดอกนางไปรถเลยค่ะ
เหรอ บ้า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 มึงมาหนีกูสิไปเอง
เอาเยัยจังไหนน้องเป็นผู้ใดเพิ่นคล้องน้องแหม
เอากูสิเสียสละ
เอาเสียสละจังไหนเพิ่นเอาน้อง เยัยกินที่สองก็ได้ให้น้องก่อน
เนาะ เอื้อยเป็นเอื้อย
นี่ ยับออกสูน่ะกูเป็นผู้เรียกพลาดบุญมากไก่ตูเป็นผู้เรียกอีนาเลียมออกมาเนี่ยออกมา พี่
แม่
นั่งต่อพี่ จับนั่งต่อน้องไม่รถเกี่ยวเข่าดิพี่ ดึงให้แน่นแล้วพี่ดึงโอ้ป่า
ได้ให้ซ่อมพันบุญจักบาท
ไง
ให้นั่งไก่แล้วแน่
ให้ใหญ่ก้อน
เอาก่อน
มีหน่อยกินตามหน่อย
สุยปากกูจะหุ่มสีเนี่ยมันบ่ได้
พี่ ดึงน้องเน่นๆนะพี่ ดึงแห้งๆเลยพี่
โอ้ยจังไหนก็ให้น้องก่อนถอยใหญ่
โอ้ยไม่ตับปากอะไรบ้านี้
นางมาดอลานอง
โอ้ย
แหลมทองขี่ใหญ่ วิเธอ
บ้า
เขาสั่นด้วยอ่ะ
ใครสั่น
นี่ไง
อุ้ย แต่เขาเห็นหน้าเจ้าเขาก็ขึ้นยากเลยมันถอนหายใจเฮือกบักแยงอยู่ตาราง
เขาลึก เอาอันนี้เป็นของกูไหม
ใส่
ไปว่าจังสี่ดอกใหญ่มันบ่สามารถอันบ่อันเกื้องกันเพราะว่าให้อันพี่พานบุญนี่เป็นผู้เรียกซะไป
ก็ได้ค่ะอันนี้ฉันเรียกเขาของฉันค่ะ
เจ๊ ของหนูค่ะป้า
เดี๋ยว
นี่
ของหนู
ออก
ฟัก
เอามา
สุบโรตีว่ากูเป็นกระเทย สุมา อีกระเทยหัวโปก อีหัวโหลก
บา กัดจะว่า
กูบ่ได้มักแม่งเงี้ย
เดี๋ยวกัดจะว่ากระเทยหัวโปกกระเทยหัวดกกูอีเจยเห็นโปกก็กูพุ่นอ่ะ ก็มาว่ามัน บาดตัวเชจังสี่ทลา
หนูเป็นกระเทยได้แม่
พี่พานบุญน้อมหนูยังไงนี่พี่มามากเชี่ยวเหรอ
โอ้ย หนูไม่อยากกินนมตาหมี
บาดอีหลีติลา
อีหลีละเอีย
โอ้ย
เลี้ยงจริงเนี่ยนี่เลี้ยงจริง
น้ำตาไหลอาบชี
พอ
มึงจะให้แม่มึงหยังขันพี่พานบุญไปกระเทยนี่กูทีนี้ไปสุมหมอยถิ่มท่านละ
แค่นี้ละแค่นี้ละคอยไปเล่นใหม่ก่อนเอา
ว้าว
อีหลีติบาท ว่าตาไหลเรียกที่บาท ตัวกะจิแตกไล่เรียกได้ติบาท
มาเมื่อวันนี้อีเท่ากูสิพาจูงไปกินยา มา
ไปทางพุ่น
ไม่ไปสมบัติเลยติดสัว
บ่มีผู้ใดสมหวังดอกท่านบุญเป็นกระเทย
เดี๋ยว สูเขาจะจูงกูเขาจะสิไปแนวอื่นเถอะเนี่ย
ไปป้า
ขอบคุณค่ะ